นายสุภรัตน์ ควัฒน์กุลรองประธานคณะกรรมการบริหารการเงินและกรรมการการลงทุนเครือเจริญโภคภัณฑ์ระบุว่าหลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำยังน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อและน้อยกว่ารายได้ประชาชาติโดยเฉลี่ย
นะครับ ในขณะที่ดัชนีราคาสินค้าเพิ่มขึ้นมา
แสดงให้เห็นว่าภาคแรงงานยังมีความเสียเปรียบมากซึ่งการที่รัฐบาลชุดใหม่จะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ
หนึ่งจุด รถยนต์ที่คิดว่า
สามร้อยบาทเป็นเรื่องที่ต้องสนับสนุนเพราะจะช่วยเพิ่มความต้องการในประเทศ
มีเราก็จะพบว่า ความยากจนความเหลื่อมล้ำทางด้านการกระจายรายได้
และลดความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้และเชื่อว่าการปรับขึ้นค่าแรงจะทำให้แรงงานมีประสิทธิภาพสูงขึ้น นอกจากนี้จะต้องปล่อยให้ราคาสินค้าเกษตรสูงขึ้นด้วยซึ่งทั้งหมดก็เป็นไปตามหลักสองสูงที่นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้เคยกล่าวไว้ทำให้ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วแต่การปรับค่าจ้างในช่วงแรกคงมีผลกระทบต่อผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี อยู่บ้างดังนั้นภาครัฐจะต้องเข้ามาบรรเทาผลกระทบด้วย
มันก็ต้องมีการทำงานที่มีความเข้มข้นมากขึ้นมีการผลิตที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าโอกาสในการที่จะมี ตลาดรวมสูงขึ้นเนี่ยนะครับ แรงใช้จ่ายในประเทศที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกมากมหาศาลทีเดียวนะครับ จำเป็นต้องปรับนะครับแล้วผมคิดว่าจำเป็นต้องช่วยบางส่วนที่ช่วย ที่รัฐควรเข้าไปช่วยนะครับแต่ถ้าผมดูจากทีท่าของท่านประธานแล้วก็ของเครือเนี่ยนะฮะ ทางเครือสนับสนุนเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
นอกจากนี้นายสุภรัตน์ยังเห็นด้วยกับนโยบายการปรับลดภาษีทั้งภาษีนิติบุคคลและการปรับโครงสร้างอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพื่อรองรับการแข่งขันในการเปิดประชาคมอาเซียน
ผมก็จะพูดเฉพาะในส่วนของการนำภาครัฐนะครับปีก่อนนี้เราส่งออกไปจีนประมาณหนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เนี่ยเราส่งเดินกันไม่ออก
นอกจากนี้ยังพบว่าตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจปี
นะครับ
สี่สิบเศรษฐกิจไทยเติบโตเฉลี่ย
แล้วก็ขณะเดียวกัน จากภาคต่างประเทศนั้นผมอีกด้านหนึ่งนะครับ
สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี เนื่องมาจากมีการลงทุนต่ำมาก
อันนี้ก็อยากจะพูดเรื่อง
ขณะที่ค่าใช้จ่ายในงานวิจัยเพื่อการพัฒนามีเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ของ จี ดี พี และมีนักวิจัยประมาณ สามร้อย คนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน ซึ่งก็เป็นเกณฑ์ที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ และที่ผ่านมายังพบว่าสมรรถนะในการดำเนินโครงการลงทุนภาครัฐ เช่นงบโครงการไทยเข้มแข็งอยู่ในระดับต่ำมาก ขณะที่การใช้จ่ายงบประจำกลับทำได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับ